เมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่ทานคู่กันแล้วจะอร่อยมากค่ะบังเอิญได้หน่อไม้สดมาพอดีค่ะ เราก็จะหั่นเป็นแผ่นๆรอไว้ หน่อไม้มินจะล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราจะตั้งน้ำเติมเกลือแล้วต้มหน่อไม้สดสักประมาณ 15 นาทีค่ะ พอครบ 15 นาทีก็ลองชิมดูนะคะว่าหน่อไม้หายขมหรือยัง เสร็จแล้วนำไปล้างน้ำทิ้งอีกรอบนึงค่ะ ตั้งหม้อเติมกระดูกหมูมินจะใช้เป็นกระดูกหมูอ่อนผสมไปด้วยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลกรวดแล้วก็พริกไทยตามด้วยหน่อไม้สดที่เราต้มไว้ลงไปค่ะ และแกงจืดหน่อไม้ของมิ้นในวันนี้นะคะ มิ้นจะปรุงรสด้วยน้ำปลาแท้ 100% ตาหอยนางรมผลิตจากปลาไส้ตันแท้ให้ความหอม กลมกล่อมแล้วก็ไม่เค็มจัด เราจะต้มไฟกลางประมาณ 50 นาทีนะคะ หลังจากนี้มาทำน้ำพริกต่อตำพริกกระเทียมให้แหลกเลยนะคะ ตามด้วยกะปิแล้วก็น้ำตาลทรายโขลกส่วนผสมให้ละลายนะคะ ตามด้วยมะเขือพวงเราจะบุมะเขือพวงแค่พอแตกค่ะ แล้วปรุงรสด้วยน้ำมะนาวน้ำ หลังจากนี้คนส่วนผสมให้เข้ากันชิมรสได้เลยตามชอบ ถ้าขาดเค็มก็สามารถเพิ่มน้ำปลาได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตักน้ำพริกพักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้แกงจืดหน่อไม้ของเราก็พร้อมทานแล้วค่ะ ตักใส่ชามเตรียมเสิร์ฟได้เลยนะคะ เมนูกับข้าวง่ายๆบ้านๆ ตอนนี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ ใครที่นึกเมนูไม่ออกลองจัดเมนูนี้สักมื้อหนึ่งนะคะ รับรองว่าอร่อยถูกปากแน่นอนค่ะ